สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายยืนยันการทดสอบหัวรบขีปนาวุธขนาดใหญ่พิเศษและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานชนิดใหม่โดยการทดสอบครั้งนี้มีขึ้นบริเวณชายฝั่งทางตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลีซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองทัพของเกาหลีใต้ก็สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวนี้ได้เช่นเดียวกันสำนักข่าวกลางเกาหลีหรือว่า เค ซี เอ็น เอ รายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นทดสอบหัวรบขีปนาวุธขนาดใหญ่พิเศษและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานชนิดใหม่เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการทดสอบมีขึ้นบริเวณชายฝั่งทางตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลีซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองทัพเกาหลีใต้ก็สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวนี้ได้เช่นเดียวกันโดยภาพถ่ายชุดนี้แสดงให้เห็นว่ามีขีปนาวุธถูกปล่อยขึ้นโดยมีข้อความประกอบรายงานข่าวระบุว่าเป็นการทดสอบขีปนาวุธที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ขณะที่เสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้เปิดเผยว่ากองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้กำลังวิเคราะห์การปล่อยขีปนาวุธของเกาหลีเหนือหลังจากที่กองทัพเกาหลีใต้ตรวจพบการยิงขีปนาวุธหลายลูกแต่ไม่ได้ระบุจำนวนหรือว่าการประเมินรายละเอียดในทันทีโดยการทดสอบปล่อยขีปนาวุธของเกาหลีเหนือครั้งล่าสุดนี้เป็นการทดสอบขีปนาวุธรอบที่สี่ของเกาหลีเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สื่อต่างๆรายงานว่าผู้นำเกาหลีเหนือย้ำถึงความมุ่งมั่นของเขาในการเสริมกำลังกองทัพเรือในขณะที่เขาตรวจสอบโครงการทางทะเลที่ไม่ระบุรายละเอียดที่อุดต่อเรือในเมืองนัมโพทางชายฝั่งตะวันตก ก่อนหน้านี้คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือและสื่อของรัฐบาลเกาหลีเหนือก็ได้เน้นย้ำถึงพัฒนาการทางทหารและการแสดงแสนยานุภาพรวมถึงจุดยืนที่แข็งแกร่งในการต่อต้านเกาหลีใต้และเหล่าบรรดาพันธมิตรซึ่งได้ยกระดับความร่วมมือทางทหารเพื่อตอบสนองต่อโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ความเคลื่อนไหวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือเองได้มีการดำเนินการในการทดสอบขีปนาวุธรุ่นต่างๆอย่างต่อเนื่องซึ่งก่อนหน้านี้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาก็มีการซ้อมรบร่วมกันซึ่งเกาหลีเหนือนั้นก็บอกนะครับว่าการซ้อมรบร่วมของบรรดาชาติพันธมิตรของเกาหลีใต้โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานั้นถือเป็นภัยคุกคามกับเกาหลีเหนือนะครับและดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้เกาหลีเหนือที่นำโดยคิมจองอึนนั้นได้มีการสั่งการให้กองทัพนั้นเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ภัยคุกคามที่เกิดจากนอกประเทศรวมถึงสถานการณ์สงครามที่มีโอกาสก่อตัวขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ